ดูดวงชาวราศีมีน บุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาพ้นวันที่หกสิงหาคมนะครับหรือวันที่หกเนี่ยจะเกิดอะไรบ้าง ด้วยโชคชะตาบุญกุศลวาสนาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วย นะครับแปลว่าจะมีโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาเยอะแยะมากมาย ในบุญกุศลวาสนาของท่านครับก่อนอื่นหมอซันแนะนำก่อนให้ท่านพบไพลีพินาศ ครับผมพระเก่านะจ๊ะ ครับกล่องเก่ามากครับสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีครับศัตรูหมู่มารพินาศเขาเชื่อกันอย่างนั้นนะจ๊ะคำแค่คนสายมนต์ดำเขาเชื่อกันอย่างนั้นนะจ๊ะโบราณโบราณเขาว่าไว้ แล้วผมให้พบคู่กับเหรียญพระปางปราบมาร ครับปางปราบมารครับถ้าใครตกตำแหน่งไพ่เพชรหมอซันก็จะตีความตามสไตล์หมอดูตกตำแหน่งทำแท้งวิญญาณเด็กครับเป็นความเชื่อว่าเปิดไพ่เพจขึ้นมาตกตำแหน่งไพ่นะแล้วแต่ไพ่นะ ครับผมหมอซันก็จะบอกให้ไปถวายสังฆทานพระไตรจีวรครับผมแล้วก็ครับผมผ้าพระปางสะดุ้งมารทองเหลืองห้านิ้ว ครับผมและพบเหรียญนี้ไว้ครับผมแนะนำนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทนะครับเหรียญเก่านะจ๊ะแนะนำนะจ๊ะ ครับสองร้อยสิบบาทส่งฟรีทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าเหรียญละนะจ๊ะ ครับผมถ้าเจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าอาจารย์ถามมีคนถามมา นี่เลย พบปู่ท้าวเวสครับหน้ายักษ์นะให้แนะนำให้พบหน้ายักษ์หน้าเทพก็ปราบเทพหน้ายักษ์ก็ปราบยักษ์ ครับผมครับผมองค์ละห้าสิบบาทครับผมห้าสิบบาทครับค่าส่งสามสิบนะครับผม นะครับค่าส่งสอนสามสิบเอากี่องค์ก็ได้ ครับผมครับโชคชะตาบุญกุศลวาสนาครับดูดวงกันต่อโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเกิดความมั่นคงครับครับเพราะว่ามันตกตำแหน่งเก้าถ้วยทอง โอกาสทองเข้ามาเยอะแยะนั่งอยู่บนบัลลังก์ได้รับโอกาสเข้ามาเยอะแยะมากมาย ในโชคชะตานั่งเฉยๆก็รวยประมาณนี้หรือเปล่าเพราะมันตกตำแหน่งไพ่ใบนี้ ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาทางด้านเรื่องโชคลาภปัญหาต่างๆเข้ามาโอ้โหมีดดาบครับผมเหมือนโดนปิดกั้น ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาท่านก็ต้องเปิดดวงชะตาครับผมอธิษฐานจิตเอาเป็นความเชื่อของการดูดวง ครับด้วยเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาจะประเดประดังทำให้ท่านเกิดความมั่งคั่งร่ำรวยตกตำแหน่งพระราชาแห่งเหรียญ จะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งลูกรักทวยเทพ แล้วผมไปไหนลูกรักทวยเทพสังเกตได้ดี นะครับหรือว่าท่านมีเทพประจำตัวองค์ไหนนะครับสำคัญมากนะตำแหน่งวันเดือนปีเกิดดูตำแหน่งดวงชะตาของท่าน การที่ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตถือรูปโลกไว้บนมือ วางแบบแผนประเพณีเขาเรียกว่ามีประสบการณ์พอตัวแล้ว ด้วยบุญกุศลวาสนานับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาช่วงชะตาในช่วงนี้อาจจะมีใครบางคนทำให้คุณเจ็บปวดรวดร้าว มีดดาบปักลงมาเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวผมไม่ทำอะไรให้คุณ นะผมทุกสิ่งทุกอย่างให้ท่านออกเดินทางแล้วท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอนะผมถ้าไม่ออกนะผมอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆอาจจะไม่เจออะไรเลยให้ออกเดินทางได้ค้นพบได้เจอและแสงสว่างจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะผมทางด้านเรื่องธุรกิจการงานการเงินเป็นยังไงครับเพจขึ้นเลยถือดาบนะผมคนอายุน้อยกว่าเข้ามาเปลี่ยนแปลง โชคชะตาบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้สังเกตให้ดี ว่าบุญกุศลวาสนาของท่านตกตำแหน่งอะไร ครับถ้าตกตำแหน่งที่ดีก็ดูยังไงดูการหมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันดูธรรมชาติก็ได้ง่ายดี ครับผมดูเลยนับวันไอ้นับปีเลยหมุนซ้ายหมุนขวาแล้วแต่ นับว่าท่านตกตำแหน่งไหนถ้าตกตำแหน่งคอขาดอยู่เฉยๆก่อนไม่ใช่ไม่ดีอยู่เฉยๆก่อนครับผมถ้าตกตำแหน่งเจดีเอารวย ตกตำแหน่งมั่งคั่งร่ำรวยแต่ละปีแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะครับผมต่อให้เจอดวงชะตาดวงดาวยังไงเป็นยังไงก็ไม่เหมือนกัน ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาจะเกิดความมั่งคั่งร่ำรวยการพลิกเปลี่ยนแปรผันพระราชานั่งบนบัลลังก์ส่งมอบถ้วยทอง นะครับตกตำแหน่งที่ดีจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ขอทำนายว่า นะครับผมตั้งแต่วันที่หกสิงหาเนี่ยดวงชะตาของท่านจะเกิดความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยประสบความสำเร็จพลิกจากร้ายกลายเป็นดีเดี๋ยวจะดีขึ้นแล้วครับผมถ้าร้ายอยู่นะถ้าถ้าดีอยู่แล้วก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นมาอีกครับผมครับเสริมพลังบวกนิดนึงนะครับผมในดวงชะตา ครับผมท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้านะครับดูดวงการงานการเงินความรักโดยรวมอาจารย์สี่นาทีสี่ร้อยหมอซันส่งคลิปให้แปดนาทีแปดร้อยหมอซันส่งคลิปให้แปดนาทีก็จะมีไล่แต่ละเดือนเพิ่มขึ้นไปนะจ๊ะ ครับผมท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆนะครับผมครับโชคชะตาบุญกุศลวาสนานะครับเขาเชื่อว่าถูกกำหนดไว้แล้วไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้ครับขอให้ท่านจำชื่อครับ
ดวงชะตาของชาวราศีมีน ประจำเดือนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง และบททดสอบสำหรับชาวราศีมีน คุณอาจรู้สึกเหมือนว่าชีวิตต้องวิ่งแข่งกับเวลา มีทั้งเรื่องที่ต้องจัดการแบบเร่งด่วน และเรื่องที่ดูเหมือนจะต้องอดทนรอคอย ความท้าทายเหล่านี้จะช่วยให้คุณได้ค้นพบศักยภาพที่แท้จริงของตัวเอง แต่ก็ต้องระวังไม่ให้ความเครียดหรือความวิตกกังวลมากเกินไป มาบั่นทอนพลังใจ ด้านการงาน การงานในเดือนนี้สำหรับชาวราศีมีน ถือว่าเป็นบททดสอบสำคัญ บางครั้งคุณอาจรู้สึกเหมือนต้องแบกภาระมากกว่าที่เคยเป็นมาก่อน อาจมีงานที่คุณไม่เคยรับผิดชอบมาก่อนเข้ามาเพิ่ม และจำเป็นต้องเรียนรู้วิธีจัดการกับมันอย่างรวดเร็ว ถ้าหากเป็นงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ คุณอาจพบว่าตัวเองถูกบังคับให้ต้องคิดนอกกรอบ เพื่อให้ผลงานออกมามีคุณภาพ และตรงตามเป้าหมาย ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณทำงานในฝ่ายการตลาด อาจต้องวางแผนแคมเปญใหม่ ที่มีเงื่อนไขจำกัดเวลาและงบประมาณ ทำให้คุณต้องพยายามหาวิธีสร้างสรรค์ เพื่อให้แคมเปญประสบความสำเร็จ นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่คุณจะได้ร่วมงานกับคนใหม่ หรือทีมใหม่ ซึ่งอาจทำให้เกิดความรู้สึกไม่แน่นอนในช่วงแรก แต่หากคุณเปิดใจและพยายามประสานงานอย่างจริงจัง จะสามารถเปลี่ยนความไม่แน่นอนนี้เป็นโอกาสในการเรียนรู้และขยายเครือข่ายคนรู้จักได้ ตัวอย่างเช่น คุณอาจได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานจากแผนกอื่น ที่มีทักษะและวิธีคิดที่แตกต่างไปจากเดิม ซึ่งจะช่วยเติมเต็มไอเดียและมุมมองให้กับงานของคุณ ความกดดันที่เพิ่มขึ้นนี้ อาจทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าและหมดแรงใจในบางช่วง แต่ก็อยากให้คุณลองหยุดพักสั้นๆ เพื่อฟื้นฟูตัวเอง เช่นลองออกไปเดินเล่นในช่วงพักกลางวัน หรือหาเวลานั่งสมาธิสั้นๆ เพื่อคลายเครียด สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณกลับมาทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และช่วยลดโอกาสเกิดความผิดพลาดได้ ในส่วนของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้อาจเป็นเวลาที่ต้องลงลึกในรายละเอียดของระบบการจัดการทั้งการเงิน และการบริหารลูกค้า คุณอาจต้องตัดสินใจเกี่ยวกับการขยายกิจการ หรือลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อให้ธุรกิจเดินหน้าไปได้อย่างมั่นคง ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณมีร้านค้าออนไลน์ อาจต้องศึกษาวิธีการตลาดดิจิทัลเพิ่ม หรือวางแผนโปรโมชั่นเพื่อดึงดูดลูกค้าใหม่ ด้านการเงิน การเงินในเดือนนี้จะต้องใช้ความระมัดระวัง และการวางแผนอย่างละเอียด เพราะมีโอกาสสูงที่จะต้องเผชิญกับค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดฝันเข้ามา หากคุณเป็นคนที่วางแผนการเงินได้ดี เดือนนี้ก็จะผ่านไปได้อย่างราบรื่น แต่ถ้าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยโดยไม่คิดให้รอบคอบ อาจส่งผลให้เกิดปัญหาการเงินตามมาในระยะยาว รายได้ของคุณในเดือนนี้อาจมาจากหลายทาง บางคนอาจได้รับเงินพิเศษจากงานพาร์ทไทม์หรือฟรีแลนซ์ซึ่งช่วยเสริมสภาพคล่องทางการเงินได้ แต่บางครั้งรายได้นี้ก็อาจไม่แน่นอนนัก เช่น งานฟรีแลนซ์ที่ยังไม่ได้รับการยืนยัน หรือรายได้ที่มาช้ากว่ากำหนดทำให้ต้องบริหารเงินให้ดี หากคุณมีแผนที่จะลงทุนหรือซื้อของมีค่าชิ้นใหญ่ เดือนนี้ควรชะลอ และพิจารณาให้ดีเสียก่อน เพราะความเสี่ยงและความไม่แน่นอนอาจสูงขึ้น ตัวอย่างเช่น การตัดสินใจซื้อรถหรือบ้าน อาจต้องศึกษาข้อมูลให้ถี่ถ้วน และหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนจะลงมือทำสำหรับคนที่มีหนี้สินอยู่ในความดูแล เดือนนี้ควรจัดลำดับความสำคัญของการชำระหนี้อย่างรอบคอบ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับเครดิต เช่น การชำระหนี้บัตรเครดิตหรือสินเชื่อส่วนบุคคล ควรตรวจสอบให้แน่ใจว่ายังสามารถจ่ายได้ตามกำหนด เพื่อหลีกเลี่ยงค่าปรับหรือดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้น ยิ่งไปกว่านั้น คุณอาจได้รับคำแนะนำจากคนใกล้ชิด หรือผู้มีประสบการณ์เรื่องการเงิน ซึ่งถ้ารับฟังและนำไปปรับใช้ จะช่วยให้คุณมีแผนการเงินที่มั่นคง และปลอดภัยมากขึ้น ด้านความรัก สำหรับคนโสด เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการทบทวนตัวเอง และทำความเข้าใจความต้องการในเรื่องความรักอย่างลึกซึ้งมากขึ้น คุณอาจรู้สึกว่าแม้จะมีคนเข้ามาทำความรู้จักบ้าง แต่ยังไม่เจอคนที่ใช่หรือที่คุณรู้สึกเชื่อมโยงอย่างแท้จริง คุณอาจได้พบกับคนใหม่ผ่านกิจกรรมที่คุณชื่นชอบ หรือในสังคมที่คุณเข้าร่วม เช่นงานสัมมนา กิจกรรมกลุ่ม หรือแม้แต่เพื่อนของเพื่อน แต่ความสัมพันธ์เหล่านี้ยังคงอยู่ในช่วงเริ่มต้น และอาจต้องใช้เวลาในการพัฒนาอย่างค่อยเป็นค่อยไป ในขณะเดียวกัน เดือนนี้ยังเหมาะกับการพัฒนาตัวเองทั้งด้านอารมณ์และจิตใจ การเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง และเปิดใจรับความรักในรูปแบบที่หลากหลาย จะช่วยให้คุณพร้อมสำหรับความสัมพันธ์ที่ดีในอนาคต ตัวอย่างเช่น การอ่านหนังสือพัฒนาตนเอง เข้าร่วมเวิร์กช็อป หรือแม้แต่ทำกิจกรรมที่ช่วยให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย และมั่นใจในตัวเองมากขึ้น โอกาสที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ในช่วงปลายเดือนมีเพิ่มขึ้น แต่สิ่งสำคัญคือ คุณต้องไม่เร่งรีบ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ และสร้างความมั่นใจในตัวเองก่อนจะเปิดใจให้ใคร สำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์ในเดือนนี้จะเป็นบททดสอบที่สำคัญของความรัก คุณและคู่รักอาจต้องเผชิญกับความไม่เข้าใจกัน จากความเครียดและความกดดันที่เกิดจากภาระหน้าที่ต่างๆ ทั้งเรื่องงาน เรื่องการเงิน หรือปัญหาส่วนตัว บางครั้งคุณอาจรู้สึกว่าคู่รักไม่เข้าใจความรู้สึกของคุณ หรือการสื่อสารระหว่างกันเกิดความคลาดเคลื่อน จนอาจทำให้เกิดความขัดแย้งในเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่สะสมจนเป็นปัญหาใหญ่ เช่น การมีความคิดเห็นไม่ตรงกันเรื่องการใช้เงิน หรือการแบ่งเวลาที่ใช้ร่วมกับเวลาทำงาน แต่ถ้าคุณและคู่รักสามารถนั่งลงพูดคุยกันอย่างจริงจัง เปิดใจรับฟังและเข้าใจกันอย่างแท้จริง จะช่วยคลี่คลายความตึงเครียดและทำให้ความสัมพันธ์เข้มแข็งขึ้นกว่าเดิม เดือนนี้ยังเหมาะกับการวางแผนอนาคตร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน การวางแผนสร้างบ้าน หรือแม้แต่การตั้งเป้าหมายในชีวิตคู่ เช่นการมีบุตร หรือการเดินทางไปพักผ่อนร่วมกัน การมีเป้าหมายร่วมกันจะช่วยให้ทั้งสองมีความสัมพันธ์ที่มั่นคง และเติมเต็มกันและกันได้ดี มาลองนึกภาพว่า นาทีหนุ่มชาวราศีมีนที่ทำงานในบริษัทโฆษณา เดือนนี้เขาได้รับโปรเจกต์ใหญ่ที่ต้องรีบดำเนินการ และมีรายละเอียดซับซ้อนมาก ต้องติดต่อประสานงานกับฝ่ายต่างๆ รวมทั้งลูกค้าหลายคนทำให้นาทีรู้สึกเครียดและเหนื่อย แต่เขาไม่ยอมแพ้ ค่อยๆ แบ่งงานและขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานทำให้โปรเจกต์เดินหน้าไปได้อย่างราบรื่น ในขณะเดียวกันนาทีต้องจัดการการเงินของตัวเองอย่างรัดกุม เพราะมีค่าใช้จ่ายเรื่องซ่อมแซมรถที่เกิดขึ้นกระทันหัน นาทีจึงวางแผนตัดลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นลงเพื่อรักษาสภาพการเงินให้อยู่ในเกณฑ์ดี ในเรื่องความรัก นาทีเป็นคนโสด แม้จะมีคนเข้ามาคุยบ้างในวงสังคม แต่เขาเลือกที่จะใช้เวลาทำความรู้จักและพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นก่อน โดยนาทีเริ่มเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้พัฒนาทักษะใหม่ๆ เพื่อเพิ่มโอกาสในการเจอคนที่มีความคิดและเป้าหมายชีวิตใกล้เคียงกัน เรื่องของน้ำหวาน หญิงสาวราศีมีนที่มีคู่รักมานาน น้ำหวานและแฟนต้องเผชิญกับความกดดันเรื่องงานและภาระหน้าที่ที่ทำให้มีปากเสียงกันบ้างในเรื่องเล็กน้อย แต่ด้วยการนั่งพูดคุยและเปิดใจรับฟังกันทำให้พวกเขาสามารถผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยกัน และยังได้วางแผนเรื่องการเงินเพื่อซื้อบ้านหลังใหม่ร่วมกัน เป็นช่วงเวลาที่ความรักของทั้งสองเติบโตขึ้นและมีความมั่นคงมากขึ้น ข้อแนะนำเพิ่มเติม พยายามอย่าปล่อยให้ความกดดันจากการงานและเรื่องอื่นๆ กินเวลาพักผ่อนของคุณ หาเวลาทำกิจกรรมที่ช่วยให้จิตใจสงบและผ่อนคลาย เช่นเดินเล่นในสวน อ่านหนังสือ หรือฟังเพลงโปรด เปิดใจรับฟังคำแนะนำจากคนรอบข้าง โดยเฉพาะผู้มีประสบการณ์เรื่องการเงินและความรัก จัดลำดับความสำคัญของเรื่องต่างๆ เพื่อบริหารเวลาให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด สรุปแล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีมีนต้องเผชิญกับความท้าทายที่หลากหลาย แต่ถ้าคุณมีความอดทน วางแผนอย่างรอบคอบ และไม่ลืมหาเวลาพักผ่อนและดูแลตัวเอง ชีวิตของคุณจะเดินหน้าผ่านอุปสรรคไปได้อย่างมั่นคง และความสัมพันธ์ก็จะเติบโตอย่างเข้มแข็งและสมดุลมากขึ้น
ดวงชะตาของชาวราศีมีน ประจำเดือนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีมีนจะได้เผชิญกับความท้าทายที่หลากหลายเข้ามาในชีวิต ซึ่งบางครั้งอาจทำให้รู้สึกหนักใจ หรือเหมือนถูกบีบคั้นจากปัจจัยภายนอก แต่ก็เป็นโอกาสทองสำหรับการพัฒนาตนเอง และสร้างรากฐานที่มั่นคงในระยะยาว หากคุณรู้จักปรับตัว วางแผน และบริหารจัดการอย่างมีสติ จะทำให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้อย่างมีเกียรติ และประสบความสำเร็จในที่สุด ด้านการงาน ในเดือนนี้การงานของชาวราศีมีนอาจไม่ราบรื่นอย่างที่หวัง คุณอาจเจอปัญหาหรืออุปสรรคที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน ซึ่งต้องอาศัยความอดทนและความยืดหยุ่นในการรับมือ บางคนอาจรู้สึกเหมือนถูกจับอยู่ในวงจรของงานที่ต้องทำซ้ำๆแต่ไม่มีความก้าวหน้า หรือรู้สึกว่าความพยายามของตัวเองไม่ถูกตอบแทนอย่างเหมาะสม ตัวอย่างเช่นนภา หญิงสาวที่ทำงานในบริษัทสื่อสารแห่งหนึ่ง ได้รับมอบหมายโปรเจกต์ใหม่ที่มีความซับซ้อนกว่าที่เคยทำมาก่อน เธอพบว่าเจ้านายเรียกร้องให้ส่งงานที่รวดเร็วขึ้น ทั้งที่ทรัพยากรที่มีอยู่น้อยกว่าคนอื่น ส่งผลให้เกิดความเครียดและกังวลใจ แต่ด้วยความมุ่งมั่นและการวางแผนงานที่ดีนภาสามารถแบ่งงานออกเป็นส่วนย่อยๆ จัดลำดับความสำคัญ และใช้เวลาในการสื่อสารกับทีมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้โปรเจกต์สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี และได้รับคำชมเชยในที่สุด สำหรับคนที่ทำงานประจำ เดือนนี้เป็นโอกาสดีที่จะลองปรับเปลี่ยนวิธีทำงานเช่น การเรียนรู้เครื่องมือหรือเทคนิคใหม่ๆ ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ หรืออาจต้องเตรียมตัวสำหรับการเปลี่ยนแปลงในองค์กร เช่น การปรับโครงสร้าง หรือการเปลี่ยนหัวหน้าทีม ซึ่งแม้จะทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นคงในช่วงแรก แต่หากเปิดใจรับฟังและเรียนรู้ จะช่วยให้คุณได้พัฒนาทักษะและเติบโตในสายอาชีพอย่างมีคุณค่า สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้อาจเจอช่วงเวลาที่ต้องบริหารจัดการรายจ่ายและรายรับอย่างรัดกุมมากขึ้น บางครั้งอาจต้องลดต้นทุนหรือหาวิธีสร้างสรรค์โปรโมชั่นใหม่ๆ เพื่อรักษาฐานลูกค้าและสร้างรายได้เพิ่ม เช่น ธันวา เจ้าของร้านกาแฟเล็กๆ ที่ต้องปรับเมนูและบริการให้ตอบโจทย์ลูกค้ามากขึ้นในช่วงนี้ทำให้สามารถรักษายอดขายได้ว่า แม้ในสภาวะเศรษฐกิจไม่แน่นอน ด้านการเงิน การเงินของชาวราศีมีนในเดือนนี้ ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษ เนื่องจากมีโอกาสที่จะเจอเหตุการณ์ที่ทำให้รายจ่ายเพิ่มขึ้นอย่างไม่คาดคิด เช่น ค่ารักษาพยาบาล ค่าซ่อมแซมบ้าน หรือการลงทุนในเรื่องจำเป็นอื่น ๆ ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ บางคนอาจรู้สึกว่ารายรับไม่สม่ำเสมอ หรือมีรายจ่ายแทรกขึ้นมาโดยไม่ได้วางแผนล่วงหน้าทำให้ต้องหยิบยืมหรือใช้บัตรเครดิตมากกว่าปกติ หากไม่ระวังอาจส่งผลให้เกิดปัญหาหนี้สินตามมา ตัวอย่างเช่น อรไทย พนักงานบัญชีที่ต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับญาติผู้ใหญ่ทำให้ต้องยืมเงินจากเพื่อน และกู้เงินดอกเบี้ยสูงในระยะสั้น ซึ่งสร้างความกดดันและความเครียดให้เธอไม่น้อย อย่างไรก็ตาม เดือนนี้ก็มีโอกาสดีด้านการเงินเช่นกัน โดยเฉพาะกับผู้ที่มีแหล่งรายได้หลายทาง หรือคนที่ตั้งใจวางแผนจัดการเงินอย่างรัดกุม อาจได้รับผลตอบแทนหรือโบนัสจากงานพิเศษ รวมถึงการอนุมัติสินเชื่อที่รอคอยมายาวนาน หรือมีโอกาสลงทุนในสิ่งที่มีแนวโน้มเติบโต เช่น การซื้อขายหุ้น การลงทุนในกองทุนรวม หรือการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ เคล็ดลับสำคัญสำหรับเดือนนี้คือ การตั้งงบประมาณใช้จ่ายที่ชัดเจน แยกเงินเก็บกับเงินใช้จ่ายอย่างเด็ดขาด และหลีกเลี่ยงการซื้อของฟุ่มเฟือย แม้ว่าบางครั้งจะรู้สึกอยากตอบสนองตัวเองบ้าง แต่การชั่งใจให้ดีจะช่วยให้การเงินของคุณมั่นคงขึ้น นอกจากนี้ควรตั้งเป้าหมายการเงินระยะสั้นและระยะยาวให้ชัดเจน เพื่อสร้างวินัยและโอกาสเติบโตในอนาคต ด้านความรัก สำหรับคนโสด ความรักในเดือนนี้สำหรับชาวราศีมีนอาจไม่ได้โรแมนติกเหมือนที่หวังในตอนแรก แต่กลับเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการทบทวนตัวเองและเรียนรู้ที่จะรักตัวเองก่อน คุณอาจพบว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมา หรือความคาดหวังเกี่ยวกับความรักทำให้คุณรู้สึกกดดันหรือเสียใจ ซึ่งทำให้ต้องใช้เวลาฟื้นฟูใจ อย่างไรก็ตาม คุณยังมีโอกาสได้พบเจอคนใหม่ที่มีความคิดเปิดกว้างและเข้าใจคุณดีขึ้น เช่น การพบเจอผ่านกิจกรรมกลุ่มเพื่อน งานสัมมนาหรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับงานอดิเรก โดยคนคนนั้นอาจไม่ใช่คนในฝันทันที แต่เป็นเพื่อนที่ดีที่จะช่วยให้คุณรู้สึกปลอดภัย และมีความสุขมากขึ้น ตัวอย่างเช่น ปัทมา หญิงสาวที่เลิกกับแฟนเก่า และใช้เวลาว่างเดือนนี้ไปกับการเรียนทำอาหาร และเข้าคลาสโยคะ ได้พบกับเพื่อนร่วมคลาสที่มีนิสัยใจดีและเป็นกันเอง แม้ว่าจะยังไม่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งเกิดขึ้น แต่เธอรู้สึกว่าได้เจอคนที่ทำให้เธอมีความสุข และกล้าเปิดใจมากขึ้น หากคุณเปิดใจและให้เวลาตัวเอง ความสัมพันธ์ที่ดีและมั่นคงจะเกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะสม และจะไม่ใช่ความรักที่หวือหวา แต่เป็นความสัมพันธ์ที่สร้างจากความเข้าใจและความเคารพซึ่งกันและกัน สำหรับคนมีคู่ ในเดือนนี้ คนที่มีคู่รักจะได้เจอกับช่วงเวลาที่ต้องใช้ความเข้าใจและการสื่อสารอย่างจริงจัง ความสัมพันธ์อาจผ่านจุดที่ต้องประนีประนอมกันมากขึ้น จากปัญหาที่เกิดจากความเครียดในงาน หรือเรื่องส่วนตัวอื่น ๆ ที่สะสมจนทำให้เกิดความไม่พอใจเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่อาจลุกลามเป็นเรื่องใหญ่ได้ ตัวอย่างเช่น ธนาและพิมพ์ คู่รักที่ทำงานในสายงานเดียวกัน แต่ต่างฝ่ายต้องเจอกับความกดดันเรื่องโปรเจกต์ที่สำคัญ จนมีเวลาคุยกันน้อยลง และเกิดความเข้าใจผิดทำให้เกิดการทะเลาะกันเรื่องเล็กๆ แต่เมื่อทั้งสองเริ่มนั่งคุย เปิดใจและฟังกันอย่างจริงใจ ก็ทำให้ความสัมพันธ์กลับมาแน่นแฟ้นเหมือนเดิม และเข้าใจกันมากขึ้น เดือนนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการวางแผนอนาคตร่วมกัน เช่น การวางแผนเรื่องที่อยู่อาศัย การเงิน หรือการทำงานร่วมกันในโปรเจกต์ต่างๆ ที่จะช่วยเสริมสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตคู่ เคล็ดลับสำคัญคือ อย่าปล่อยให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ ควรหมั่นพูดคุยและแสดงความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมา เพื่อป้องกันความเข้าใจผิดและสร้างความไว้วางใจซึ่งกันและกัน สรุป เดือนนี้ชาวราศีมีนต้องใช้ความอดทนและความพยายามเพิ่มขึ้นในหลาย ๆ ด้าน การงานอาจเต็มไปด้วยความท้าทายที่ต้องเรียนรู้และปรับตัว การเงินต้องรอบคอบและมีการวางแผนที่ดีเพื่อป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้น และด้านความรักเป็นช่วงเวลาที่ต้องให้ความสำคัญกับการสื่อสารและความเข้าใจ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดที่กำลังหาตัวเอง หรือคนมีคู่ที่ต้องร่วมมือกันแก้ปัญหา ถ้าคุณสามารถผ่านเดือนนี้ไปได้อย่างมีสติ และมีเป้าหมายที่ชัดเจน จะพบว่าทุกความยากลำบากเป็นบทเรียนที่มีค่า และนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จและความสุขที่แท้จริงในอนาคต